คนไทยบางกลุ่มถามว่าทำไมผมต้องไปเข้าข้างแรงงานต่างด้าว ผมไม่ได้เข้าข้างครับ ซึ่งผมเคยทำงานบริษัทมานะ ได้คลุกคลีได้มีเพื่อนร่วมงานกับแรงงานต่างด้าว ไม่ว่าพม่ากัมพูชานะฮะ คือบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะพูดสื่อสารเรายังไม่ค่อยชัดเจนนะฮะ แต่เขาถ้าเกิดเขาได้ทำงานมาปั๊บเนี่ย เขาจะตั้งใจทำงานมากครับ ตั้งใจทำงานมากครับ เพราะอะไรรู้ป่ะครับ เพราะเขามาหาเงิน เขาตั้งใจมาหาเงินนะฮะ เขามีความรับผิดชอบนะฮะ และเขาไม่เคยที่จะขาดลามาสายแสดงนะฮะ นี่คือชัดเจนนะครับ ความพูดถึงความดีของแรงงานต่างด้าวนะครับ ที่ผมเคยสัมผัสมา ถ้าผมไม่ได้สัมผัสมา ผมจะไม่มาทำคลิปนี้หรอกฮะ แล้วผมไม่ได้ฟังใครมาพูดด้วยฮะ ถ้าผมไม่ได้ประสบเองและเจอเองเนี่ยนะฮะ ผมจึงจะมาพูดมาคุย หรือก็มาทำความเข้าใจกันว่านะฮะว่าแรงงานต่างด้าวเขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องภาษาหรืออาจจะไม่เข้าใจเรื่องเนื้องาน แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เขารู้จักนะ step ของการทำงานปั๊บเนี่ยฮะนะฮะคนไทยตามไม่ติดนะครับนะฮะอันนี้ก็คือไม่ได้ ชมอะไรจนเกินหน้าเกินตาคนไทยนะครับ พูดตามหลักความเป็นจริงของคนไทยกลุ่มหนึ่งที่นะฮะที่พยายามที่จะเอาเปรียบแรงงานต่างด้าว จากที่ผมสัมผัสมานะฮะ เพื่อนร่วมงานของผมเนี่ยมาบูลลี่ว่าเฮ้ยดูมันทำดิโอ้ย โอ้ยตลกว่ะตลกว่ะถามจริงฮะ แค่ผมได้ยินเพื่อนของผมพูดอย่างนี้ปั๊บผมน้ำตาก็จะซึมแล้วอะนะเพราะผมไม่เคยมีตังค์แม้แต่บาทเดียวนะฮะ ยืมใครก็ไม่ได้ ถ้าเงินขาด4 บาทเนี่ยซื้อมาม่าได้ไหมถามจริงไปกล้าเซ็นมาม่าตามร้านของชำไหมไม่มีใครกล้าเซ็นนะนั่นก็คือศักดิ์ศรีเขามี คือเขามาตั้งใจมาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยคือทุกบาททุกสตางค์เขาเนี่ยเขาจะคิดถึงบุญคุณประเทศไทยว่าให้เงินเขา นะฮะ เขาตั้งใจทำขนาดนี้แล้วนะฮะเราต้องนะรักษาน้ำใจให้เกียรติเขานะฮะ เราเกิดเป็นคนเหมือนกันนะ เราซื่อสัตย์ กับอาชีพเรา และเราก็จริงใจกับเพื่อนร่วมงาน นะฮะถ้าอย่างนี้นะฮะผมบอกตรงๆเลยนะฮะว่าคุณทำอะไรคุณก็เจริญและจะเจริญก้าวหน้าด้วยนะ ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันสังคมไทยจะน่าอยู่แล้วก็นะฮะ เขต อาเซียนเราเนี่ยก็จะพัฒนาระดับเอเชีย ชัดเจนนะครับ